ไดโนเสาร์ค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ก็ไม่พ้นไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์กินพืช ไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้จำได้
ใครที่เป็น
จุดนี้เพิ่นได้โชคหลายอยู่แต่ว่าพามาแม่ตะเคียนก่อน
ลูกศิษย์ลูกหาของปู่เวทคือป๊อปอายกะมาได้เด้อพี่น้องค่ะ
ใช่ เป็นไงไป
จุดนี้ก็คือ
แม่ตะเคียน
คุณแม่ตะเคียนนะคะพี่ๆค่ะ
คุณแม่ตะเคียนจะมีอยู่สี่คุณแม่ ซื้อกับลูกคุณแม่จะอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง เพราะว่าเอามาจากจุดเดียวกันมีคน
นี่
ที่เพิ่นซองได้เพิ่นก็บอกว่ามีพี่น้องทั้งสี่คน ถ้านำขึ้นมาหมดแม่จะให้โชคให้ลาภ ก็เลยค้นหาอยู่ในหนองน้ำอยู่ในเขตวัดทางตะวันตก ได้ขึ้นมาครบ
อ๋อ อันนี้เป็นไม้ทั้งเบิดเลยบอกพี่
เป็นไม้ทั้งหมด
เอ้า
เป็นไม้ชิ้นเดียวกัน
เป็นไม้ชิ้นเดียวกัน
มีการ เฮ็ดเป็นตาเป็นหยังเพิ่มเติมให้นิดนึงเพราะว่าเป็นลักษณะไม้แบบนี้
โอ้
อันนี้ได้มาจากไอ้บ้านบนภูเขาเขามาถวาย
ถ้าสมมุติว่าหนูมายามมื้อคืนนี่ เหมือนมากเลยเด้นี่
<laughs> อันนี้คนมาขอโชคคนเดินว่าย่ายจอย
ป๊าด ยายจอย
คนมาขอโชคได้โชคหลายได้เนี่ยได้โชคหลายอันเพิ่นกระบนเป็นพวกผ้าสิ้นผักยามาให้ยาให้ย่ายจอยเพิ่นเน้นย่ายจอย เพราะว่าจะเป็นขาครับจะเป็นไม้เป็นหยังหรือว่าจะเป็นสีอะไร
โอ
ครับอัน้นี้พอดีเป็นไม้ก็เลยเอามาไว้กับแม่ตะเคียน
บ่แม่น
ครับแม่ตะเคียนจะมีอยู่สี่ไม้สี่ขอน
บ้าน
น้องยิ้มเฮาเข้าไปเบิ่งบ่ หาเที่ย
หนูอีกแล้วเหรอ
แม่หายมา โอ้ โอ้ นี่ติ นี่ติสี่องค์
ส่วนรูปกับชื่อเพิ่นจะอยู่ด้านหลัง ชื่อจะอยู่ด้านบน สร้อยมาลีสร้อยมาลาสร้อยศรีสุดา สร้อยศรีจันทา จะนุ่งผ้าคนละชุดคนละสี หุ่นมีอยู่สาม ส่วนอีก แม่หนึ่งส่วนมากเพิ่นจะปรากฏให้คนเห็นยืนอยู่เป็นองค์ที่สี่
แม่ อย่าย้ำนะเขามาไกลหลายเนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหาเที่ยแม่เราโผล่อยู่ในกระจกนั่นน่ะ
โอ้ยใจเย็น <laughs> หนูร้อนเด้
หนูก็บ่มีหยังบ่นอุ้ยหนูคือมอง <laughs> อุ้ย อุ้ย เอา หนูย่างมาจังซี่หนูเบิ่งจังซี่แหมเอา หนูมาถ่ายคลิปซื่อๆแม่ให้คลิปนี้ปังเด้อสาธุเอามือสั่นมาแล้ว <laughs> โอ้ย เพิ่นก็ใจดีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็แค่เหลียวเบิ่งว่าเฮามาเฮ็ดหยังหนูก็ขอโทษเด้อที่หนูบ่ได้บอกได้กล่าวตอนมาถ่ายคลิปหนูก็ขออนุญาตแหน่อันหนูก็ขอถ่ายแหน่เด้อคุณแม่เอ้ย ให้ลูกให้เต้าได้อันมียอดวิวคือบ้านคือเมียงเขาแหน่เด้อ ให้ได้หลายๆได้วิวเยอะๆคันได้ อัน YouTube อีกช่องอีกสองช่องผ่าน หนูก็สิมาทำการ นี่ล่ะ ถวายชุดไทยนี่ล่ะ ถวายชุดไทยชุดหนึ่งกับเครื่องสำอางอีก ลิปสติกสีแท่ง ในไลฟ์สดโอ้ในคลิปนี่เลยเด้อลิปสติกสีแท่งเด้อแล้วก็ชุดไทยชุดหนึ่ง นี่ ถ้าหนูผ่านนะคะ ผ่านแล้วก็สร้างรายได้ได้เงินเดือนก้อนแรกพุ่นละแม่
หนึ่ง
หนึ่งใส่อีก โอ้ย เนาะ13อีหลี โอ้ยเว้าไปอีกละ โอ้ยเนาะ13หรือ 18
อันนี้เห็นในกล่องก็จะเห็นเลขสอง
เออ 8นี่เลข8เลยนี่
แปด
โอ
มาก็เลยมานี้อีกนี่
้
นอกจากแม่ตะเคียนอยู่หอนี่จะมีไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหินอันนี้ไม้กลายเป็นหินจริงๆอันนี้สมัยก่อนเมื่อยุค700,000
ค่ะ
กว่าปีเนี่ยเป็นไม้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นหินแล้วเนี่ย
อืม
แสน
อันนี้เรียกว่าแม่ศรีสวรรค์จะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีทอง คนจะขอโชคได้โชคทุกวันแต่ก่อนนี่อยู่ในหมู่บ้าน
อืม
ที่นี่คนไปขอเป็นประจำคุณตาเพิ่นก็เลยเอามาถวายวัด
เห็นบ่พี่เห็นบ่
เพิ่นก็เลยมาถวายวัด เพิ่นก็เลยมาถวายวัด
อืม
หลังจากถวายวัดเรียบร้อย
ไม่เห็นยังเลยมันก็เลยต้องไกลๆ
คนก็จะมาขอโชคกันที่นี่
อืม
อันนี้ เป็นช่วงประมาณ2 ปีแล้วเพิ่นมาถวาย
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
กรณี ของไอ้แม่ศรีสวรรค์นี่จะ
เป็นยังหนูก็เห็นแต่เลขหนึ่ง
พิเศษคือสำนักเพิ่นจะให้เลขห้าหน่อยเนี่ย
อืม
แม่ศรีสวรรค์
แม่
เลขฮานอยว่าติ
เป็นยังหนูก็เห็นแต่เลขหนึ่งเนี่ย
โอ้ยเป็นรอยไม้ลูก
เอา
เป็นรอยไม้
เห็นจริงๆนะ
ลงท้ายเราไปไหว้
ไม่ได้ตาม
บารมีปู่เวสสุวรรณเลยครับ
จ้ะ มาบัดนี้เฮา
ไป เราจุดธูปไหว้ปู่เวสไปนั่น